มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า โยมาตรังปิตรังวา มัจโจธัมเมนะโปสติ บุคคลใดปรนนิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาตามธรรมเนียม อิเทวนังปสังสันติ เปจะสักเคปโมทติ บุคคลนั้นบัณฑิตย่อมสรรเสริญ เขาตายไปแล้วย่อมบันเทิงอยู่บนสวรรค์ ธรรมเนียมเก่าแก่อย่างหนึ่งที่เคย ปฏิบัติกันมานาน คือผู้ที่ผู้ที่เป็นลูกจะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของตนให้มีความสุข ไม่ทำให้พ่อให้แม่ต้องเดือดร้อน ไม่ทิ้งให้พ่อให้แม่อยู่อย่างเงียบเหงาว้าเหวตามลำพัง ทั้งนี้เพราะพ่อแม่เคยเลี้ยงตนมาแล้ว เคยเสียสละเพื่อตนมามากแล้ว เมื่อท่านอายุมากขึ้นก็เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอบแทน การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั้นจะต้องเลี้ยงทั้งร่างกายและจิตใจ คือไม่ให้พ่อแม่อดอยากไม่ให้ลำบากอย่างที่โบราณว่า เมื่อท่านยังดีก็ปรนนิบัติรับใช้ เมื่อท่านเจ็บไข้ก็ดูแลรักษา เมื่อท่านมรณาก็จัดการศพให้ ประพฤติตัวให้ดีให้ท่านหมดห่วงและสบายใจ ไม่ทำให้ท่านต้องน้ำตาตกหรือช้ำใจเพราะการกระทำและคำพูดของตน ลูกที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้อย่างนี้ ท่านเรียกว่าลูกกตัญญู ลูกที่ทอดทิ้งพ่อแม่ไม่เอาใจใส่พ่อแม่ ท่านเรียกว่าลูกอกตัญญู ลูกที่ทำร้ายร่างกายหรือจิตใจพ่อแม่ ทำพ่อแม่ให้เสียใจช้ำใจ ท่านเรียกว่าลูกเนรคุณ ลูกที่นับว่าเป็นลูกกตัญญูที่แท้นั้น คือลูกที่รู้และปฏิบัติตามธรรมเนียมสามอย่างคือ ประการแรก รู้ว่า พ่อแม่มีอุปการะต่อตนอย่างไร คือรู้ว่าท่านเคยทำ เคยให้ เคยเลี้ยงดูตนมาอย่างไร ประการที่สอง รู้ว่าพ่อแม่ต้องการอะไรจากตน คือรู้ถึงจิตใจของท่าน รู้ความประสงค์ของท่านว่าท่านต้องการจะให้ตนทำอะไร เพราะพ่อแม่จะไม่พูดถึงความประสงค์ของตนในข้อนี้ ลูกจะต้องรู้เอาเอง ประการที่สาม รู้ว่าตนจะต้องตอบแทนพ่อแม่อย่างไร คือเมื่อรู้สองอย่างข้างต้นแล้ว ก็ทำตอบแทน คือ เลี้ยงดูท่านทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนจะเลี้ยงดูตอบแทนอย่างไร ก็จะต้องรู้ด้วยตนเอง ลูกที่รู้ทั้งสามอย่างนี้แหละ ที่เรียกว่าลูกกตัญญู ลูกกตัญญูนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนทั่วไปก็ยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดี น่าคบหาสมาคมด้วย และลูกหลานก็จะถือเอาเป็นแบบอย่างต่อไป พอตัวเองแก่เฒ่าลงลูกหลานก็จะเลี้ยงดูตนเช่นนั้นบ้าง เพราะเห็นตัวอย่างมาอย่างนั้น กลายเป็นธรรมเนียมไปโดยปริยาย ส่วนลูกอกตัญญูและลูกเนรคุณนั้นเป็นที่รังเกียจของผู้คนทั่วไป ไม่มีใครอยากไว้วางใจ เพราะอาจนำความเสียใจมาให้ในภายหลัง ขนาดพ่อแม่ของเขาแท้ๆ เขายังอกตัญญูหรือเนรคุณได้ ประสาอะไรกับคนอื่น ทำไมเขาจะทำเช่นนั้นไม่ได้ในเมื่อสบโอกาส ลูกเช่นนั้นพ่อแม่แก่เฒ่าลงก็มักจะถูกลูกหลานทอดทิ้ง ปล่อยให้ว้าเหว่ทุกข์ใจอยู่ตามลำพัง จะบอกจะพูดอะไรก็ไม่ได้ เพราะตนเองก็เคยทำอย่างนั้นกับพ่อกับแม่มาแล้ว เป็นกงเกวียนกำเกวียนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำบุญใส่บาตรหรือกราบไหว้พระซึ่งอยู่ในวัดได้บุญได้ความดีอย่างไร เลี้ยงดูพ่อแม่กราบไหว้พ่อแม่ก็ย่อมได้บุญได้ความดีอย่างนั้น เพราะพ่อแม่ก็เป็นพระเช่นเดียวกัน คือเป็นพระประจำตัวประจำบ้านของลูกๆ ท่านยกย่องพ่อแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกเสียด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั้น ถือว่าเป็นภูมิเป็น นิมิตเครื่องหมายของคนดี คนดีนั้นจะต้องมี เครื่องหมายจะต้องมีภูมิ ภูมิของความดีพื้นฐานของความดีคือความกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนั้นชื่อว่ามี เครื่องหมายมีสัญลักษณ์ของคนดีประจำตัว เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ เป็นลูกที่มีความกตัญญู เราก็ถือว่ามีเชื้อดี มีพื้นฐานของความดีอยู่ในจิตใจ ความดีงามต่างๆ ก็จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมาเป็นลำดับไป ขอเจริญพร